ราชากำปั้นเบอร์หนึ่งยุคปัจจุบันครับโคตรกำปั้นของยุคนี้กาเนโลครับแชมป์โลก สี่ สถาบัน ล่าสุดเขาทำลายสถิติโกยเงินทะลุ สองหมื่น ล้านบาทครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านครับมาด้วยเรื่องของมวยสากลกันบ้าง หลังจากที่กาเนโลครับเป็นแชมป์สี่สถาบัน ตอนนี้ก็ดูไกลๆเลยครับว่าเขาคือยอดนักสู้เบอร์หนึ่งแห่งยุคปัจจุบันเลยก็อันดับจริงๆก็อยู่ในน้ำหนักที่แบบคนดูเยอะด้วยนะครับรุ่นที่ใหญ่ๆนะครับตอนนี้เขาเป็นแชมป์โลกสี่สถาบันก็มี ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี โอ แล้วก็ ไอ บี เอฟ ครับ เป็นการชกกันระหว่างซาอูกาเนโล อัลวาเรซครับยอดกำปั้นชาวเม็กซิกันกับเจอร์เมลซาโลผู้ท้าชิงชาวสหรัฐนะครับที่สังเวียน T-Mobile Arena ครับเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาโดยผลการแข่งขันในไฟต์นี้ครับปรากฏว่าครบสิบสองยกซาอูอัลวาเรซเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์นะครับก็มีหนึ่งร้อยสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยเก้าป้องกันแชมป์โลกสี่สถาบันและก็ได้เข็มขัดเดอะริงเอาไว้ในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าโหดแหละก็กดนับไปก่อนด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็รูปเกมต่างๆนานาถือว่าคุมเกมได้ดีกว่าหลังจบไฟต์นี้ครับก็มีการเปิดเผยค่าตัวของยอดกำปั้นวัยสามสิบสามปีโดยการันตีที่หกล้านเหรียญสหรัฐครับตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสองร้อยยี่สิบสองล้านบาทบวกกับส่วนแบ่ง พี พี วี หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ้าตัวจะโกยเงินไปมากถึงสิบแปดล้านเหรียญหรือประมาณหกร้อยหกสิบเจ็ดล้านบาทก็ต้องบอกว่ายังไม่รวมค่าเซ็นสัญญาที่ร่วมกับงาน พี บี ซี Boxing นะครับขณะที่จอห์นเมลซาโลครับกำปั้นชาวสหรัฐรับเงินเข้าเป๋าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐครับหรือประมาณ ห้าสิบห้า ล้านบาทบวกกับส่วนแบ่ง พี พี วี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้จะได้รับเงินจากค่าชกไฟนี้รวมประมาณ สองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทครับถือเป็นรายรับที่มากที่สุดในชีวิตเลยครับจากการโกยเงินในไฟนี้ครับทำให้กาเนโลสร้างสถิติเป็นนักมวยที่ทำเงินจากการขึ้นชกทะลุเกินห้าร้อยห้าสิบล้านเหรียญครับก็อยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นสี่ร้อยห้า ล้านบาทนะครับและก็ยังคงชกอยู่เป็นรองเพียงแค่เดอะมันนี่ฟลอยด์เมย์เวทเธอร์จูเนียร์เท่านั้นนะครับอดีตกำปั้นไร้พ่ายชาวสหรัฐและก็เดอะแพ็กแมนแมนนี่ปาเกียวครับที่เคยทำเอาไว้นะเพราะพวกนี้มันก็โหดจริงๆนะครับต่อยกันแต่ละทีก็ส่วนแบ่งแบบเออเจ็ดร้อย แปดร้อยล้านนี่เป็นเรื่องต่ำเลยนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นกาเนโลนี่ครับที่ทำเงินได้เยอะสุดๆแล้วครับในยุคปัจจุบันครับ